เอ๊ะเคลียร์สายยัง
นี่ผมบอกนี่ตามผมมา
เดี๋ยวรอเคลียร์สายก่อน พี่รอเคลียร์สายแป๊บนึง
พี่ลองมาดูกับผมก่อนก็ได้
ฮะ
ลองมาดูกับผมก่อน โอ้ยครับ
อ้าวแล้วใครบอกตัดไฟแล้ววะ
ยังรออีกนิดนึง
ใครบอกตัดไฟแล้ววะ โอ้ยแม่งานค้างอีกแล้ว ปิดเลยพี่ เดี๋ยวรอสายขึ้นมาก่อน
เนี่ยโอ้โหถ้ามานี่แม่งยาวเลย
ยาวดิ
เนี่ยพี่ยัน หัวยันแม่งเหมือนกัน
ฮะ
ต่างเลยป่ะเนี่ย
พร้อมยังพี่ ได้เปิดน้ำ
พอไหมสายพอไหม
พอ
ตัวครับพอไหมน้ำ
ยังอย่าเพิ่งเปิด เดี๋ยวของเขาเสียหาย พร้อมยังพี่ เปิดน้ำเลย
น้ำมา
น้ำมา พี่ฉีดใกล้ตัวเราก่อนดิ ฉีดใกล้ตัวเราก่อน
ครับ
สวัสดีครับ
ข้างบนไม่มีอะไรฮะ
ไม่มีเคลียร์แล้วข้างบน
ไม้ด้วยอ่ะข้างบนมีไม้หมดเลยอ่ะ
หรือถ้าลามเข้ามาเนี่ยยาวเลยชิบหาย ไอ้ให้เขาเคลียร์ใกล้ตัวเราก่อนดิ
มันหมดแล้วตรงเนี้ยมันมองไม่เห็นแล้วข้างใน
เฮ้ยอากาศมึงเต็มเมื่อถามมันดิ
ไหวเปล่าถามก่อนตะกี้ เล่นโหลดอากาศก่อนเข้าตั้งนาน
เดี๋ยวกูส่ง
พอป่ะอากาศพอป่ะ
เดี๋ยวกูส่งนี่ไปช่วยแล้วกัน
อะไร ลูกเทพเหรอ
มาใกล้ไม่ได้ยิน
เฮ้ยดับได้แล้วระบายความร้อนไปก่อนควันยังมัน ควันเดี๋ยวโบเอาเพราะลูกมันก็ระบายมา
เอาห้องเนี้ยของเราแหละให้เคลียร์เลย
ไอ้สายมาหัวหนึ่ง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พี่เอาของออกไปก่อนดิ
สาวไปสาวไปสาวไป
พี่โอ คน พี่โอ
ใจเย็นใจเย็น
เอาไปพี่เอาไปพี่
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเพิ่งกดไอ้อันนั้น เดี๋ยวเพิ่งกดใจเย็นเฮ้ย
เย็น
เอาไปฉายไป อ่านมาย่างหัว
เปิดน้ำก่อนเดี๋ยวค่อยเข้ามาเยอะ อากาศมันไม่ได้
เอ้ยอัน
พอเข้าไปก่อน
เอาตู้ออกก่อนมาอัน
ต้องอ่ะ
นี่ไง เอาไว้ของพัดลมหน่อยพัดลมมา
ขอพัดลมพัดลมพี่พัดลม
พัดลม
เพลิงวะ
นี่ไง
น้ำมันแต่ไอ้เอาไปงอกก่อนไอ้เหี้ยฟันมันกบกูอยู่
นั่งเลยนั่งลง
อย่าลืมนะหัวเราอยู่กับพี่
ถือก่อนดิ
อ่ะ
พอเลย พอหมดเลย
เนี่ยมันเกะกะ
เดี๋ยวก่อนใจเย็น
เฮ้ยน้ำมาแล้วพี่
เดี๋ยว
หลบเด